ราตรีนี้มีร้อยเรื่องเล่า เสียงเงียบนั้นพาใจให้หวั่นไหว ทุกค่ำคืนฟังความลับในราตรีที่ไม่เคยมีใครได้ล่วงรู้
เรื่องทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องสมมติเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เชิญมารับชมราตรีร้อยเรื่องเล่าด้วยความเพลิดเพลิน
หมู่บ้านเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่กลางหุบเขา รายล้อมด้วยต้นสนและหมอกขาว มีศาลเจ้าเก่าแก่ตั้งตระหง่าน ว่ากันว่าศาลเจ้าแห่งนี้ คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องหมู่บ้าน จากสิ่งชั่วร้าย แต่ในเวลาเดียวกัน มันก็เป็นสถานที่ที่มีตำนานสยองขวัญมากมาย ฮานะเด็กสาววัย สิบเก้า ปี เติบโตมาในหมู่บ้านแห่งนี้ เธอเป็นมิโกะ หรือผู้ดูแลศาลเจ้า ตั้งแต่จำความได้ เธอได้ยินเรื่องราวมากมาย เกี่ยวกับหญิงชุดกิโมโนสีแดง ที่ถูกเล่าขานว่า จะปรากฏตัวในคืนที่หมอกหนา บางคนบอกว่า เธอเป็นวิญญาณที่ถูกสาป บางคนบอกว่า เธอคือผู้เฝ้าปกป้องศาลเจ้า แต่ไม่ว่าเรื่องไหนจะจริง ฮานะไม่เคยพบเธอ เลยไม่เคยกลัว คืนหนึ่ง หลังจากพิธีกรรมประจำวันจบลง ฮานะเก็บกวาดศาลเจ้าอย่างเรียบร้อย หมอกเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆ เธอปิดประตูศาลเจ้า และเดินกลับไปที่กระท่อมเล็กๆ ที่อยู่ไม่ไกลจากตัวศาล ขณะที่เธอกำลังล็อกประตู สายตาเหลือบไปเห็นบางอย่าง ร่างเงาสีแดง เคลื่อนไหวอยู่ระหว่างต้นสน มันเคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนกำลังเดินหาบางสิ่ง ใครอยู่ที่นั่น เธอถามเสียงดัง แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงลมพัดผ่าน และกลิ่นหอมบางอย่าง กลิ่นดอกซากุระ ที่ไม่น่ามีในฤดูใบไม้ร่วง ฮานะรู้สึกหนาวแปลกๆ วันรุ่งขึ้น ชาวบ้านสองสามคนมาพบเธอ พร้อมเล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนนี้พวกเขาได้ยินเสียงร่ำไห้ ดังมาจากศาลเจ้า แต่ไม่มีใครกล้าไปดู และพวกเขายังบอกอีกว่า มีกลิ่นดอกซากุระหอมฟุ้ง เหมือนกับที่ฮานะเจอเมื่อคืน ฮานะเริ่มไม่แน่ใจ ว่าเรื่องเล่าที่ได้ยินมาตลอดชีวิต เป็นเพียงตำนานหรือความจริง เธอตัดสินใจว่า คืนนี้จะอยู่ที่ศาลเจ้า เพื่อหาคำตอบด้วยตัวเอง คืนนั้น ศาลเจ้าเงียบสงัด หมอกเริ่มคลี่ตัวหนา ขณะที่เธอกำลังจุดไฟในโคมไฟหิน เพื่อให้ความสว่าง เงาสีแดงปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ มันไม่ได้อยู่ไกล แต่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ หญิงในชุดกิโมโนสีแดง ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาไร้แวว ริมฝีปากคลี่ยิ้ม แต่เป็นยิ้มที่ไร้ความรู้สึก ฮานะรู้สึกว่าร่างกายตัวเอง เหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ เธอขยับไม่ได้ ทำได้เพียงมอง เสียงหัวเราะเบาๆ แหลมสูง ดังขึ้นจากหญิงชุดแดง ก่อนที่เธอจะก้มลงมาชิดกับฮานะ และพูดว่า เธอจำฉันไม่ได้เหรอ เสียงนั้นแฝงด้วยความเศร้า และความโกรธ ก่อนที่ร่างของเธอ จะเลือนหายไปในหมอก ทิ้งให้ฮานะนั่งทรุดอยู่กับพื้น ด้วยหัวใจที่เต้นรัว หลังจากคืนที่เธอได้พบกับหญิงชุดกิโมโนสีแดง ฮานะรู้สึกเหมือนตัวเองเปลี่ยนไป ทุกครั้งที่เธอหลับ ภาพของหญิงคนนั้นยังคงวงเวียนอยู่ในความฝัน เสียงหัวเราะ และคำพูดที่ว่าเธอจำฉันไม่ได้เหรอ มันดังอยู่ในหัว วันหนึ่ง ขณะที่ฮานะกำลังทำความสะอาดศาลเจ้า เธอพบกล่องไม้เล็กๆ ที่ถูกซ่อนอยู่ใต้แท่นบูชา มันเป็นกล่องเก่าแก่ ประดับลวดลายซากุระ และมีกุญแจล็อกเอาไว้ เธอพยายามเปิดกล่องนั้น แต่ไม่สำเร็จ เธอจึงนำไปถามหัวหน้าหมู่บ้าน ชายชราผู้รู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับศาลเจ้า กล่องนี้ ชายชราเอ่ยขึ้น พร้อมสีหน้าซีดเผือด อย่าเปิดมันเด็ดขาด เขาเล่าว่า กล่องนี้เป็นของหญิงสาวในชุดกิโมโนสีแดง เธอเคยเป็นมิโกะที่ศาลเจ้า เมื่อราวร้อยปีก่อน แต่ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ หลังจากคืนหนึ่ง ที่เธอหายตัวไป แล้วกล่องนี้เกี่ยวอะไรกับเธอเหรอคะ ฮานะถามด้วยความสงสัย ชายชราส่ายหน้า แค่รู้ว่าอย่าเปิดมันก็พอ คำเตือนนั้นยิ่งทำให้ฮานะอยากรู้ ในคืนนั้น เธอนำกล่องกลับมาที่กระท่อม และนั่งมองมันอยู่หลายชั่วโมง สุดท้าย ความอยากรู้อยากเห็นชนะความกลัว ฮานะหยิบเส้นลวดเล็กๆ มาไขกุญแจของกล่องนั้น เสียง คลิก ดังขึ้นเบาๆ เมื่อเปิดออก ในกล่องมีเพียงสิ่งเดียว เส้นด้ายสีแดง ด้ายเส้นเล็กแต่ดูเก่าแก่ ฮานะหยิบมันขึ้นมาดู และทันใดนั้น เธอรู้สึกว่าห้องของเธอ เริ่มเย็นลงอย่างประหลาด เสียงก้าวเท้าดังขึ้นช้าๆ จากด้านหลัง เธอหันกลับไป แต่ไม่มีใครอยู่ เพียงแต่ กระจกบานเล็กที่แขวนไว้บนผนัง สะท้อนภาพของหญิงชุดกิโมโนสีแดง ยืนอยู่ด้านหลังเธอ ฮานะกรีดร้องด้วยความตกใจ แต่เสียงของเธอกลับไม่ดังออกมา เธอรู้สึกเหมือนถูกพันธนาการ ด้วยด้ายสีแดงที่เธอถืออยู่ ฉันบอกแล้วใช่ไหม เสียงหัวเราะแหลมสูงดังขึ้นอีกครั้ง อย่าลืมฉันอีกล่ะ หญิงชุดกิโมโนขยับเข้ามาใกล้ และพูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น ฉันรอเธออยู่นานมากฮานะ หลังจากคืนที่ฮานะเปิดกล่องไม้ และพบกับเงาของหญิงชุดกิโมโนสีแดง เธอเริ่มสังเกตเห็นบางสิ่งที่ผิดปกติ เงาสีแดงนั้น ปรากฏอยู่ในกระจกทุกบาน ที่เธอส่องดู ไม่ว่าจะเป็นกระจกในศาลเจ้า หรือแม้แต่ในน้ำ ในตอนแรก ฮานะคิดว่าตัวเองจินตนาการไปเอง แต่ยิ่งวันผ่านไป ภาพสะท้อนนั้นยิ่งชัดเจนขึ้น หญิงในกิโมโนสีแดงยิ้มให้เธอ ทุกครั้งที่มองผ่านกระจก ความกลัวค่อยๆก่อตัวขึ้น ฮานะตัดสินใจนำกล่องไม้นั้น ไปคืนที่ศาลเจ้า เธอเชื่อว่าถ้าทิ้งมันไว้ที่เดิม วิญญาณของหญิงชุดแดง อาจจะหยุดตามเธอ เมื่อถึงศาลเจ้า หมอกหนายิ่งกว่าทุกวัน ฮานะเดินเข้าไปที่แท่นบูชา และวางกล่องกลับลงไป เธอพยายามสวดมนต์เพื่อปลดปล่อยสิ่งที่ติดตามเธอ แต่ทันใดนั้น เธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ คิดว่าฉันจะปล่อยเธอไปง่ายๆเหรอ เสียงนั้นฟังดูคุ้นเคย เหมือนกับเสียงในความฝันของเธอ ฮานะหันไปมองรอบๆ ก่อนสายตาจะหยุดที่กระจกบานใหญ่ ที่ตั้งอยู่มุมศาลเจ้า ในกระจก เธอเห็นตัวเอง แต่เบื้องหลัง หญิงชุดกิโมโนยืนอยู่ พร้อมกับสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า และความโกรธ เธอจำฉันไม่ได้จริงๆใช่ไหม คำพูดนี้ กระตุ้นความทรงจำบางอย่างในใจฮานะ ภาพในหัวเธอค่อยๆชัดเจนขึ้น เธอเห็นเด็กหญิงสองคน วิ่งเล่นอยู่ในสวนซากุระ คนหนึ่งสวมกิโมโนสีแดงสด และอีกคนคือเธอ เราเคยเป็นเพื่อนกัน ฮานะพึมพำ เหมือนความทรงจำค่อยๆกลับมา หญิงชุดกิโมโนยิ้ม ใช่ฮานะเราเคยเป็นเพื่อนกัน เธอพูดพร้อมน้ำเสียงเยือกเย็น แต่เธอทิ้งฉันไว้ที่นี่ ภาพสะท้อนในกระจกเปลี่ยนไป ฮานะเห็นตัวเองในวัยเด็ก กำลังวิ่งหนีออกจากศาลเจ้า ปล่อยให้เด็กหญิงอีกคน อยู่ลำพังท่ามกลางเปลวเพลิง ที่กำลังลุกไหม้ศาลเจ้า ฉัน ฮานะพูดเสียงสั่น ฉันไม่รู้ว่าเธอยังอยู่ในนั้น หญิงชุดกิโมโนหัวเราะ น้ำตาไหลลงมาบนใบหน้าที่ซีดเซียว แต่ฉันยังจำทุกอย่างได้ฮานะ เธอพูด ก่อนที่มือซีๆจะเอื้อมออกมาจากกระจก ฮานะก้าวถอยหลังด้วยความตกใจ ฉันจะช่วยเธอ ฉันสัญญา เธอตะโกนออกมา แต่เสียงหัวเราะแหลมสูง ยังคงดังสะท้อนในศาลเจ้า หญิงในกิโมโนยื่นมือมาจับที่แขนของฮานะ และพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเย็น ช่วยเหรอไม่ต้องแล้ว ฉันต้องการเพียงแค่ให้เธออยู่กับฉัน หมอกยามค่ำคืนปกคลุมศาลเจ้า บรรยากาศเย็นเยือก หลังจากเหตุการณ์ในกระจก ฮานะรู้แล้วว่าเธอกับหญิงชุดกิโมโน เคยเป็นเพื่อนกันในอดีต แต่ความทรงจำเกี่ยวกับเพลิงไหม้ในวัยเด็ก ยังคงพร่าเลือน ฮานะนั่งอยู่ในศาลเจ้า พยายามคิดหาวิธีแก้ไข แต่เสียงหัวเราะแหลมสูง ดังแว่วเข้ามาในโสตประสาท หญิงชุดกิโมโนปรากฏตัวอีกครั้ง คราวนี้ เธอไม่ใช่เพียงเงาในกระจก แต่ยืนอยู่ตรงหน้า เธอยังจำได้ไม่หมดใช่ไหม หญิงชุดแดงพูด พร้อมยิ้มเย็นเยียบ ฮานะรู้สึกเหมือนลมหายใจถูกกดทับ เธอพยายามตั้งสติ ฉันอยากรู้ทุกอย่างช่วยเล่าความจริงให้ฉันฟังที หญิงชุดกิโมโนจ้องมองเธอ ดวงตาที่ว่างเปล่าเริ่มเปล่งแสงสีแดง ได้สิถ้าเธออยากรู้จริงๆ ทันใดนั้น ศาลเจ้ากลับกลายเป็นภาพในอดีต ฮานะเห็นตัวเองในวัยเด็ก และเพื่อนสาวในชุดกิโมโนสีแดง ทั้งสองกำลังวิ่งเล่นท่ามกลางต้นซากุระ แต่ภาพความสนุกสนานนั้น เปลี่ยนเป็นฉากโกลาหล ไฟเริ่มลุกไหม้ในศาลเจ้า เสียงร้องขอความช่วยเหลือดังระงม ฮานะในวัยเด็กวิ่งหนี แต่เพื่อนของเธอ กลับถูกทิ้งไว้ในกองเพลิง เด็กสาวในชุดแดงยื่นมือออกมา ร้องขอให้ช่วย แต่ฮานะไม่แม้แต่จะหันกลับไป ภาพนั้นชัดเจนจนฮานะในปัจจุบัน รู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกไฟลวก ฉัน ฉันไม่ได้ตั้งใจทิ้งเธอ ฮานะร้องไห้ ฉันกลัวจนทำอะไรไม่ถูก หญิงชุดกิโมโนหัวเราะเบาๆ แต่เธอรู้ไหมว่า ฉันต้องอยู่ในเพลิงนั้น นานแค่ไหน เพื่อรอวันที่เธอจะกลับมา เสียงเธอเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าว เธอมีชีวิตที่สงบสุข ในขณะที่ฉันจมอยู่ในไฟแห่งความแค้น ร่างของหญิงชุดแดงเริ่มเปลี่ยนไป ชุดกิโมโนของเธอขาดรุ่งริ่ง เปลวไฟลุกท่วมตัว และเสียงกรีดร้องของเธอดังก้องในศาลเจ้า แต่ฉันไม่ได้ต้องการทำร้ายเธอ ฮานะตะโกน ถ้าเธอต้องการให้ฉันชดใช้ ฉันยอมทุกอย่าง หญิงชุดกิโมโนหยุดนิ่ง เปลวไฟรอบตัวเธอมอดดับ จริงเหรือ เธอถาม พร้อมรอยยิ้มแฝงความอาฆาต ถ้าอย่างนั้น เธอจงอยู่ที่นี่แทนฉัน ทันใดนั้น ด้ายสีแดงเส้นยาว พุ่งเข้าพันรอบตัวฮานะ รัดแน่นจนเธอหายใจไม่ออก หญิงชุดกิโมโนหัวเราะลั่น ตอนนี้ เธอจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง ที่ต้องติดอยู่ที่นี่ไปตลอดกาล ภาพของศาลเจ้ากลับมาสู่ปัจจุบัน แต่ฮานะรู้สึกเหมือนตัวเอง ไม่สามารถออกจากที่นี่ได้อีกแล้ว ร่างของเธอเริ่มจางลง กลายเป็นเงา ที่ถูกกักขังไว้ในศาลเจ้า หญิงชุดกิโมโนหายตัวไป พร้อมเสียงกระซิบที่ดังขึ้นในอากาศ การล้างแค้นเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น ฮานะรู้สึกว่าร่างกายของเธอ ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกครั้งที่เธอพยายามออกจากศาลเจ้า เธอพบว่าตัวเองวนกลับมาที่เดิม ไม่ว่าจะเดินไปทางไหน หมอกหนาก็ปิดกั้นทุกทางออก เหมือนเธอถูกพันธนาการด้วยพลังบางอย่าง ในคืนที่สาม หลังจากเหตุการณ์หญิงชุดกิโมโนล้างแค้น ฮานะได้ยินเสียงฝีเท้าของใครบางคน เดินเข้ามาในศาลเจ้า เสียงนั้นคุ้นเคย เธอเห็นชายชรา หัวหน้าหมู่บ้าน ผู้ที่เคยเตือนเธอไม่ให้เปิดกล่อง ฮานะ เขาเรียกชื่อเธอเบาๆ ขณะที่เดินเข้ามาหา ฮานะรีบพยายามเอ่ยปากขอความช่วยเหลือ แต่เสียงของเธอกลับเบาลง เหมือนเสียงกระซิบในลม ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ ชายชราพูด พร้อมกับหยิบกล่องไม้ขึ้นมา ฉันเตือนเธอแล้ว ว่าอย่าเปิดมัน เพราะเธอไม่พร้อมจะเผชิญหน้า กับสิ่งที่อยู่ข้างใน ฮานะพยายามอธิบาย แต่ทุกคำพูดของเธอ กลับกลายเป็นเสียงสะท้อน ที่ชายชราไม่ได้ยิน เธอเพิ่งตระหนักว่า เธอไม่ใช่คนอีกต่อไป แต่กลายเป็นเพียงเงา ที่ติดอยู่ในศาลเจ้านี้ ชายชราเปิดกล่องออก หยิบด้ายสีแดงออกมา และเริ่มพึมพำคำสวดโบราณ ฮานะมองเห็นหญิงชุดกิโมโน ปรากฏตัวอีกครั้ง เธอยิ้มเยาะชายชรา แกคิดว่าคำสวดนั่นจะช่วยอะไรได้หรือ ชายชราไม่ตอบ เขาทำสมาธิแน่วแน่ และใช้ด้ายสีแดง พันรอบแท่นบูชา หญิงชุดกิโมโนเริ่มกรีดร้อง ร่างของเธอสั่นไหว และควันดำเริ่มลอยออกมาจากตัวเธอ แกทำแบบนี้ไม่ได้ หญิงชุดกิโมโนตะโกน ฉันรอวันนี้มานานเกินไป ฮานะต้องอยู่ที่นี่แทนฉัน ชายชราตะโกนสวนกลับ เพราะเธอถูกความแค้นครอบงำ ถึงได้ติดอยู่ที่นี่ แต่มันควรจบได้แล้ว ทันใดนั้น หญิงชุดกิโมโนพุ่งเข้าไปหาชายชรา ด้วยความเร็วเหมือนลมพายุ แต่ก่อนที่เธอจะสัมผัสตัวเขา ด้ายสีแดงที่พันรอบแท่นบูชาส่องแสงเจิดจ้า เหมือนปิดกั้นพลังของเธอไว้ ร่างของหญิงชุดกิโมโนเริ่มแตกสลาย เธอหันมามองฮานะ ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้า เธอหนีออกไปจากไฟนั้นได้ แต่ฉันหนีไม่ได้เลย คำพูดสุดท้ายของเธอ จมหายไปพร้อมกับเงาของเธอ ที่สลายกลายเป็นควัน ศาลเจ้ากลับคืนสู่ความสงบ หมอกค่อยๆจางลง และฮานะรู้สึกว่าตัวเธอ กลับมาเป็นปกติ ร่างของเธอมีน้ำหนักอีกครั้ง เธอยกมือขึ้น และเห็นว่ามันไม่โปร่งแสงอีกแล้ว ชายชราหันมามองเธอ เธอได้รับโอกาสอีกครั้ง อย่าทำผิดซ้ำสองอีก เขาพูดอย่างเรียบง่าย ก่อนจะเดินจากไป แต่ในใจฮานะรู้ดีว่า ความผิดพลาดในอดีต จะเป็นบาดแผลที่เธอไม่มีวันลืม เธอตัดสินใจว่า เธอจะอยู่ที่ศาลเจ้านี้ เพื่อดูแลมัน และไม่ให้ใคร ต้องพบชะตากรรม เหมือนหญิงชุดกิโมโนอีก หลายเดือนผ่านไป หลังจากเหตุการณ์ปลดปล่อยวิญญาณ ฮานะยังคงอาศัยอยู่ในศาลเจ้า เธอตั้งใจที่จะดูแลสถานที่แห่งนี้ และป้องกันไม่ให้ใคร ต้องเผชิญหน้ากับพลังมืด เหมือนที่เธอเคยเจอ หมอกยังคงปกคลุมในบางคืน แต่ฮานะรู้สึกได้ว่าบรรยากาศในศาลเจ้า เริ่มสงบสุขมากขึ้น จนกระทั่งคืนหนึ่ง ในช่วงกลางฤดูใบไม้ร่วง จันทร์เต็มดวงฉายแสงเจิดจ้า แต่บรรยากาศรอบศาลเจ้า กลับรู้สึกเงียบงันผิดปกติ ฮานะกำลังจัดดอกไม้ในแท่นบูชา เมื่อจู่ๆ โคมไฟที่สว่างอยู่ ก็ดับลงพร้อมกันหมด เสียงลมหวีดหวิวดังขึ้น เธอหันมองไปรอบๆ และพบว่า กระจกบานใหญ่ในศาลเจ้า สะท้อนภาพบางอย่าง ภาพนั้นไม่ใช่เธอ แต่เป็นหญิงชุดกิโมโนสีแดง ยืนอยู่เบื้องหลังแท่นบูชา เธอยิ้ม แต่คราวนี้ เป็นรอยยิ้มที่แฝงไปด้วยความเศร้าลึก เธอฮานะพูดไม่ออก หัวใจเต้นระรัว แต่เธอถูกปลดปล่อยไปแล้ว หญิงชุดกิโมโนหัวเราะเบาๆ ฉันถูกปลดปล่อยจากความแค้น แต่ไม่ได้หมายความว่า ฉันจะจากไป ฮานะขยับเข้าไปใกล้กระจก ดวงตาจ้องมองหญิงชุดกิโมโน เธอต้องการอะไรอีก ฉันคิดว่าเรื่องทุกอย่างจบลงแล้ว หญิงชุดกิโมโนถอนหายใจ ไม่ใช่ทุกสิ่งที่จบลงได้ ศาลเจ้าแห่งนี้ ยังคงมีวิญญาณมากมาย ติดอยู่เหมือนกับฉัน พวกเขากำลังรอใครสักคน ที่จะช่วยปลดปล่อย ฮานะนิ่งอึ้ง คำพูดของหญิงชุดกิโมโนทำให้เธอเข้าใจว่า หน้าที่ของเธอในศาลเจ้า เพิ่งจะเริ่มต้น หญิงชุดกิโมโนยื่นมือออกมาจากกระจก ในมือของเธอ มีด้ายสีแดงเส้นเดิม เธอมอบมันให้ฮานะ นี่คือเครื่องมือของเธอ ใช้มันเพื่อปกป้องและปลดปล่อย ไม่ใช่เพื่อพันธนาการ ฮานะรับด้ายสีแดงนั้น และรู้สึกถึงพลังบางอย่าง ไหลเวียนผ่านร่างกายของเธอ ฉันจะทำตามสัญญา ฉันจะดูแลที่นี่ เพื่อให้ไม่มีวิญญาณใด ต้องทนทุกข์อีก หญิงชุดกิโมโนยิ้มอีกครั้ง ก่อนที่ร่างของเธอจะค่อยๆ จางหาย กลายเป็นแสงสีแดงเล็กๆ ลอยออกไปพร้อมกับสายลม ในคืนนั้น ฮานะนั่งมองจันทร์เต็มดวง เธอรู้ว่าหนทางข้างหน้า จะเต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่เธอพร้อมแล้ว ที่จะเผชิญหน้ากับมัน และในขณะที่แสงจันทร์ส่องลงมา ฮานะเห็นเงาของหญิงชุดกิโมโน ยังคงยืนมองเธอจากกระจก แต่คราวนี้ เงานั้นสงบสุข เหมือนกับกำลังมอบกำลังใจให้เธอ ก็จบไปแล้วนะครับคุณผู้ชมทุกท่าน ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ราตรีร้อยเรื่องเล่า มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ